จอดดีๆจอดได้ไหมเนี่ย
พ่อป๋าจะจอดอยู่จริงๆเหรอ หันดูดิ พ่อป๋าไอ้หมีจริงด้วย
ไอ้หัวขาด หนีดีกว่าเว้ยบ่จอดบ่จอด
พ่อป๋าลองหันไปดูข้างหลังดิ ไม่ข้างหลังพ่อป๋า
หนี จกหลังมาอ้ายมันขึ้นมาไงเนี่ย ไอ้ ไอ้เนี่ย เอาลงเนี่ย เอาลงลงลงเฮ้ย
ได้เจอแล้ว
ใครวะเนี่ย
ได้เจอแล้ว
เอ้าที่บนลงว่ะ ไหวตก
เกิดอะไรขึ้น หนูกลัว หนูกลัวมันโผล่หน้ามา
คุณเป็นใครเนี่ย
พ่อป๋าลองหันหน้าไป
อ้าวหยุดคอแล้วหยุดคอแล้ว อ้าว ไอ้ใครวะเนี่ย
ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหม อ่ะ
เฮ้ย
ผมเป็น FC คุณครับ
คุณเป็นใครอ่ะ มีอะไรครับ มีอะไรให้เราช่วยไหมเนี่ย
พ่อป๋า ขับรถต่อ